ไปครับวิธีการกางสะดุ้งครับพี่น้องเอ้ย เตรียมตัวเช้านี้
แม่พลอยแฟมิลี่ลงเฟซดีๆปลาน้ำโขงก็ไป
ไปครับไปน้ำโขงก็ไป น้ำบ่โขงก็ไป ว่าแต่ส่งข่าวมาไปเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ครับเลาะบ้านเฮานี่ครับช่วงนี้ครับพี่น้อง สะดุ้งจักศอกนะครับ
โอ้ยสะดุ้งเจ็ดศอกสะดุ้งน้อยๆนึงดอก
7 ศอก
แกใจเย็นๆ
วางเรียบร้อยครับ
ยกขึ้นบนด้วยแดงยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็เอาลงบัดนี้
อ่า
โชคหมานสุผู้สุคนเด้อ ขายแล้วลูกเด้อขายเลยมาละก้นก็ขายเลยแห่แพ้แห่อัน แห่ฟังเขาก็ขายโลดอ้าว
โอ้ โอ้พูดนะ พี่น้องเอ้ย โอ้
ปานข่าวตอกแตกพี่น้องปานข่าวตอกแตกเห็นว่าบานนี่อ้าวเพิ่นให้เฮาได้สุผู้สุคนเด้อเจ้าน้องนี่เห็นอยู่บ่ลูกหวายฮอดเครื่องผ้าหวานพุ่น อย่าให้อายไผอย่าให้อายไผเด้อ อ้าวป่าธรรมศาสตร์เฮาบาท60โอ้ยหาใส่ได้ ว้าเต้นละทั้งพุ่น พุ่นละเต้นแล้ว เต้นแล้ว โอ้ยสะอ่อนเอา
นะแม่เทียม แม่เทียมเงินส่วนนู้นเก็บไว้ทางนู้นเลยเก็บไว้กับแม่เทียมก่อนเลยเด้อ
อยู่นี่
เพื่ออะไรยา
ครับ
เนาะ ซ้ำนี่ล่ะเฮาก็บ่ได้ว่านั่น สามมัน
อาจารย์ท่านเขา
จ้ากินละจ้าขอบคุณครับ
โอ้
ไปลงไป กระติกเธอล่ะ ไปได้ไหม
ได้อยู่ อาจารย์เลี้ยงบ้านก็ได้จะพูดเด้ออาจารย์
สูแม่เนียงสูแม่เนียง ไปคือเก่งแต่ว่าสะดุ้งไป
เลี้ยงไปว่านั่งเด้ออาจารย์
สลาม ไม่ เอาไปกินไปขอโทษ เฮ้ยกินมันละไปแล้วเด้ โอ้ยพี่โอ้ยมันโอ้ยมันได้พี่นะ
4 เซน
เอาปวดเอว
ไปเบิ่งอาจารย์สัญญายกแล้วบัดนี้ สองสอง สอง
อ้าว ปลายังล่ะ
ปลาตอง
ปลา <laughs> รู้อีหลีเสียให้รู้ก็รู้อีหลี
โอ้ยอะไรนะ
ทางปุ่นเรียบร้อยครับตักเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย
ได้จัก
โอ้ปลาดุก
ยกเลยถ้าไม่ถึงก็อวยไปเรื่อยๆ
ปลาหัวแข็ง ปลาหัวแข็งตัวใหญ่ตัวงามพี่น้องเอ้ย
ไป
ถ้ามันนั่นก็อวยไปข้างหลัง อวยไปข้างหลังเลย ยุ่งกับเฮ้ย
ยังล่ะ ปลาตองบ่
ดูพระเจ้าวางเบาๆ
โอ้ขาด โอ้ย เสียดายแทนเราเด้พี่น้องเอ้ยขาดซ้ำ โอ้ย เอาตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยมันรู้สะดุ้งมันสองผืนนะครับนี่ครับ เอาเรียบร้อยครับโอ้ เอาละบาทนี้ นั่น เวียนไปเวียนมาอยู่หม่องเก่าเอาจนได้ครับพี่น้องเอ้ย สีกสะดุ้งพ่อใหญ่ทั้งหน้าครับแล้วก็สีกสะดุ้งทั้งข้างอีกผืนหนึ่ง นั่นเรียบร้อยครับ เอาตัวนี้มาเขาอีก <laughs> โอ้ยปลาตองกำลังขึ้นครับพี่น้องเอ้ยนี่ เอา โอ้ย อยู่ ตักได้บ่ล่ะตักได้บ่ล่ะ อ๋อเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยปลาตองบางโลนิดๆนี่นะครับพี่น้อง กับบ่ใหญ่ปานใดครับพอได้เฮครับพี่น้องเอ้ย งาน <laughs> เอายัดเขาดีๆเด้อไม่ให้หลุดออกอีกเด้อ นั่นเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย บอนี่พระเอกก็เป็นปลาตองแล้วครับพี่น้องปลาตองหลายครับ ปลาตองปลาหัวแข็งครับพี่น้องปลานิ่นก็บ่มีครับปลานิ่นบ่มี ถ้าเป็นปลาตะเพียนเป็นบางส่วนครับ อ๋อนั่นปลาหัวแข็งครับพี่น้องตัวใหญ่ๆ ปลากระบอกนะครับพี่น้องปลากระบอกปลาหัวแข็ง จักตัวละคือโดดดีแท้ พี่น้องปลาหัวแข
หย่อนลงไปตรงๆนะแชมป์
็งปลาหัวแข็ง ปลาขาวบอกครับพี่น้องเอ้ยนะ ตัวใหญ่ๆงามๆครับปลา3 เส้น4 เส้น ปลาตองสีกสะดุ้งมัน2 เทื่อแล้วครับไม่ตัวใหญ่ๆนี่ ซึกว่าสะดุ้งเพิ่นจะมัดหลายยุ่มแล้ว จังมาค่อยรุ่นอีกทีหนึ่งครับว่าปลาตองตัวนั้นมันสิมาเข่าอีกบ่ครับ สะดุ้งมันเปื่อยแล้วครับพี่น้องปลาตัวใหญ่เข่าบ่อยู่ ขาดออกเบิด โอ้โอ้ โอ้เรียบร้อย
อ้าวมาเอาเสื้อสีนั่น เราอ้ายมาทางนี้แล้วมันก็มันไปเท เวลาเราหันไปทางนั้นเลยเนาะ
รุ่นเดียวกันโลกไก่
เราหันไปทางนั้นมันบ่ถือ
อืมโล
เราให้เอาแห่บ้านลงทางนี้
โลนิดๆปลาตองกาย ปลากรายปลากราย บ้านเราเรียกปลากราย
แห่นะให้พญาเอามาให้บนลาบ
ครับ
เออมันลงน้ำบ่ได้มันไปทายอยู่มันสิลอยไปทายอยู่
ไปละ นี่ปลาตอง ปลาตองไง เอา ครับยกขึ้นจากบาทด้วยละบาทนี่ โอ้คุณพี่น้องเลย ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
แชร์เลย
โอ้
เอาโอ้ยังทางบุญเนาะโอ้บุญ เอาอยู่นี่ก่อนครับนี่ครับปลากระบอกหัวแข็ง
โหนะไปบ้านไปเลย
ดูที่ดีพี่น้องเลย
เฮ็ดเล่น
กำลังตัก
นี่แล้ว วันนี้เรามากินเอื้อนก้าง
ก้างปลา
ฮ้อนอยู่ครับแดดพร้อม
ทั้งแดดฮ้อนทั้งไฟฮ้อน
ไฟก็ฮ้อน
เอาปิ้งยังปลายัง
ปลาบูครับปลาบู
โอ้ตัวใหญ่เลย อบเกลือแล้วบ่
ครับอบเกลือแล้ว
เรียบร้อยปลาเผา
หามากินข้าวไปนะ
อะไรยังปะตอง
แต่ละปลาตามสัญญา
ตองเนื้อปะตอง
โอ้ตัวบางใหญ่
ใหญ่อยู่บ่ บางโลนี่ละมั้ง
โลกว่านี่แหละเนาะ
เออ โอ้ยที่ข้าม
โอเคโอเคโอเคจ้าเห็นแล้วค่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ่ะเบิ่งปลาครับ เบิ่งตัวปลาเบิ่งกันนะ
แม่เกี้ยว
ตัวงามบ่ปลาเจ้า
โอ้ยเสี้ยนที่จริงเสี้ยนนี่ได้หลายได้นี่ คนนี่แหละได้หลายที่สุดเป็นน้องไหนก็ดี
คนมัน
คันเสี้ยนได้ซ้ำนี่นะอย่าถามว่าค่อยได้หลายบ่
พอกินพอกินพออยากพอกินเอาปลาตองตัวนั้นบ่เอาปลาตองใหญ่นะ
เพิ่นมาแต่เพจใดนี่
เพจแม่พลอยครับ
แม่พลอยโอ้ยเคยเบิ่งอยู่เด้อที่เพิ่นไปเก็บเห็ดนำน่ะแม่นอยู่บ่
สร้างมือด้วยจากบ้านจากโลจะว่า
ข่อยว่าโลกว่า
อ่ะ
เนาะ
อ่ะถอยถอย ได้ยี่ดอกโลครึ่ง อ่ะครับมาเบิ่งป่าน้ำเพิ่นครับ
เพิ่นน่ะนะเพิ่นคือได้แท้
เพิ่นได้เจ้ ป่านนี้ก็มาตึกเบิ่ง มาตึกเบิ่งกันไหนเจ้ นั่น
โตมาก็คือเพิ่น แล้วก็พอโดดออกก็พอใหญ่โดดออกแล้วแล้วเลย ก็ได้ป่าเลย
ครับมาถาเบิ่งป่าครับ ปลากระบอก
เพื่อนค่ะพากันเบิ่งได้อันเบิ่งอ่ะ เจ้าลงป่าแล้วก็พากันนอน3 ทุ่มไปนั่งเบิ่ง
มักเนาะ
มักเหรอ
บ่ไปก็ได้เบิ่งเอากับพ่อ มีหน้องใกล้ๆบ้านก็จังมา
มักเบิ่งมักไป
สะออนปลากระบอกมันตัวงาม
ปลากระบอกงาม
ปลากระบอกหัวแข็งนี่ครับพี่น้องกระโดดดีดี ปลาท่อนกันประมาณนี้ครับ
ปลาท่อนใช้สิบคู่นี่จ้ะ เก็บอันนี้ไว้ซะ
ยังบ่เบิด
แก้วนะสมาตัวใหญ่โอ้ย เอาไปหยังละปลาตองหน่อยโดดนะ เดี๋ยวออกเนาะ ตายอยู่บ่ล่ะ
เอาปล่อยเฮ็ดพันธุ์บ่ตายบ่
ไม่ตายดอก
บ่ตายโอ้ปล่อย
มันใหญ่
มันยังหน่อยอยู่จะสิกินหยังนั่นเนาะ
นั่นละ
ปลาซิวใครแน่เด้
ปลาตองสองตัวยานมันก็เอาเมื่ออยู่ดอกยานปล่อยมัน
มันไปถือผู้อื่นอีก
แค่มันบ่แค่มันหลอดนะ แค่มันบ่ถือของเขาเจ้า นั่นดิ
โอ้ ใส่เอาขึ้นมาเบิ่งกันนะ
60 บาท60 บาท ไปปีกหนึ่ง
เอาครับพี่น้อง บัตร60 บาทครับ
60 บาท
โอ้เลยปลาบูพร้อม นี่ตัวปลา
ปลาตองน้าออกจะไปหยังไม่ผ่านเดียวไปหยัง หน่อยปวด ตู้เสือได้บ่ตู้เสือ ว่าสิอยู่จนค่ำ
เอาครับซ้ำ บานนี้ ปลาตองไง สรุปป่าครับพี่น้องเอ้ยขึ้นแล้วครับปลาตองตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย นั่น <laughs> จักบาทก็น่าตี <laughs> รู้สะดุ้งดีดีพี่น้องไอ้รุ่นนี้ครับนี่ ใหญ่ดีพุ่น ประมาณ3 โลครึ่ง4 โล นะครับปลาตองสองตัว สองตัว ปลากระบอกกับตัวนี้ไง ส่วนตัวปลากระบอก หาตัวโลปลากระบอกตัวใหญ่ นะครับ สรุปปลาคร่าวๆครับมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย ปลาก็มีรุ่นนี้ครับ ปลากระบอกปลาตอง ปลาสะแยง ครับประมาณนี้ครับพี่น้องเอ้ย บัตร60 บาทเกินคุ้มขนาดเลย ผู้ใดวะ
บอกเขาจะละ60 บาทจ้า
60 บาท
60 บาทขึ้นตอนเที่ยงตอนนี้ตอนเที่ยง บ่5 โมง 5 โมงกว่า
นี่ปลาตองพี่น้องเอ้ย
นี่เลย มันสั่งไว้อยู่
ครับนี่ผู้ได้ปลาผู้นี้ครับนี่
บ่ค่ะ
เซียนพอย่า
ว่าแล้ว
พ่อพี่จะสั่งอยู่พ่อกันเลยครับพี่น้อง
ไปของไป
ขายว่ามันขายแต่บัตรตัวนี้ แม่อยู่หนองปลานี่แม่กำลังจะกลับ
ยกออกมาตัวนี้นะ
แดงอยู่นั่นไหม
ยกออกมา
แดงดูปลา
ตัวปลาเลยยกออกมาเลย
ยกมันออกมา
จับหัวมันนน
ปลาดุกเขาแล้วเบิ่งก่อนเนี่ย ก่อนสิเว้านั่น
โชว์เลยจับไปนี่จับนี้เออ
เอาไล่แบนๆ เออ นี่
อาจารย์รับทราบ
เอาลงบานเลย
มีปลาตองตัวหนึ่ง
บ้านโพตากขายบ่ขาย เบิ่งปลาเบิ่งปลาแกงเด้อมันห้าเส้น
นั่นตัวนึงตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใด
วาง บ่ฮอดโล
บ่ฮอดโล
ตัวนี้ของ
2 โล 5จ้า
มาตรฐานอยู่บ่
มาตรฐานจ้า
ของไผ่นี่
นี่ของ
ปลา ครับสรุปไปคร่าวๆพี่น้องเบิ้งมาหันนี่ครับพี่น้องเอ้ย กับผู้มันกับมันครับพูนบ่ได้กะ พอได้กินได้อยากครับ แล้วจังพบพ้อกันใหม่หนองนาครับพี่น้องกับ ทีมงาน YouTube Mae Ploy Family ครับ สำหรับหนองบ้านโพธิ์ตากมื้อนี้ครับขอจบเท่านี้กันครับพี่น้อง แล้วพบกันใหม่หนองนามื้อนี้สวัสดีครับ